สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทำเสียหน้า กองทัพเรือไม่จบ แจ้งความสสเพื่อไทย ปมแฉซื้อเรือดำน้ำ ทำกองทัพถูกเกลียดชัง ผู้ช่วยผู้บัญชาการกองทัพเรือ ผช.ผบ.ทร ส่งเจ้าหน้าที่ สธน.ทร แจ้งความสสยุทธพงศ์พรรคเพื่อไทย บิดเบือนข้อมูลเรือดำน้ำพลเรือโทประชาชาติศรีสวัสดิ์ โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่า พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการกองทัพเรือ สั่งการมอบให้สำนักงานพระธรรมนูญทหารเรือ สธนทร เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กรณีให้ข้อมูลบิดเบือน การจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ จนทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยต่อการปฏิบัติงานของกองทัพเรือ จึงส่งเจ้าหน้าที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษในข้อหาหมิ่นประมาท ที่กองบังคับการปราบปราม บกป นาวาเอกอนนบแจ่มศรีใส ผู้อำนวยการกองกฤษฎีกา สำนักงานพระธรรมนูญทหารเรือ รับมอบอำนาจจากกองทัพเรือ โดยพลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้ช่วยบัญชาการทหารเรือ เข้าพบร้อยตำรวจเอกชัชวาลละอองบัว รองสวสอบสวนกกหนึ่งบกป เพื่อแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ฐานหมิ่นประมาทกองทัพเรือ ทำให้กองทัพเรือได้รับความเสียหาย สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที นายยุทธพงศ์แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทย มีข้อความการจัดสร้างเรือดำน้ำของกองทัพเรือ สรุปความได้ว่าข้อตกลงนั้นไม่ใช่สัญญา จีทูจี ปกปิดเอกสารมาตลอด สัญญาดังกล่าวเป็นโมฆะ กองทัพเรือไม่ชี้แจงกรณีดังกล่าวได้เลย ไม่โปร่งใสในสัญญาซื้อเรือดำน้ำ และในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม นายยุทธพงศ์ยังได้แถลงต่อสื่อมวลชนอีกว่า ไม่ชอบมาพากล กองทัพเรือดันทุรังซื้อเรือดำน้ำ อย่าผลาญเงินภาษี ซึ่งไม่ตรงต่อข้อเท็จจริงทำให้กองทัพเรือได้รับความเสียหาย ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง เสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อมากองทัพเรือได้มอบอำนาจให้นาวาเอกอนนบแจ่มศรีใส มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ มอบคดีให้พนักงานสอบสวน ดำเนินคดีกับนายยุทธพงศ์ ด้านนาวาเอกธีรชัยแก้วปาน ผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมนูญ กล่าวกับสื่อมวลชนว่ามาทำหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดว่าดำเนินคดีกับใคร ข้อหาใดได้ ก่อนจะเดินทางกลับไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าส่วนทางด้านนายยุทธพงศ์นั้นได้นัดแถลงข่าวต่อกรณีดังกล่าวในเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ห้า กันยายนที่พรรคเพื่อไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ